สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติหรือ UNODC ระบุในรายงานฉบับใหม่ครับว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังประสบปัญหายาบ้าและยาเสพติดจากการสังเคราะห์สูงเป็นประวัติการณ์และจากข้อมูลเชิงลึกก็พบว่าแหล่งที่มาส่วนใหญ่เนี่ยพบในสามเหลี่ยมทองคำคุณนริศราข้อมูลนี้มันมีรายละเอียดเบื้องลึกยังไงบ้างครับ
สำหรับพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะก็เป็นพื้นที่ทั้งไทยเมียนมาแล้วก็ลาวมาบรรจบกัน ซึ่งจากรายงานฉบับนี้ไทยก็มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างน่าสนใจเลยค่ะคุณพงศทัศน์คะ
สำหรับปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำไม่ได้เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ มีความพยายามในการแก้ไขปัญหามาต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าที่เรานำมาหยิบยกเป็นประเด็นในการพูดคุยในวันนี้นะคะ เพราะว่ามีรายงานจาก UN อย่างที่คุณพงศทัศน์บอกว่า มีการกระจายตัวของเมทแอมเฟตามีนมากที่สุด แล้วก็เพิ่มสูงขึ้น ยกตัวอย่างยาบ้าที่ถูกตรวจยึดได้ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะมากถึง 1,000 ล้านเม็ดน้ำหนักประมาณ 98.3 ล้านตันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่มากที่สุดตั้งแต่มีการทำรายงานในภูมิภาคนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อเจาะลึกลงไปในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาที่ถูกระบุว่าเป็นประเทศที่มีการผลิตยาเสพติดจำนวนมาก พบว่าพื้นที่ชายแดนไทยนะคะ ก็จะติดกับรัฐฉานตามแผนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ อยู่ในความดูแลของกองทัพสหรัฐว้า ซึ่งเป็นกองกำลังชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่นะคะ นอกจากนี้ก็มีข้อมูลค่ะจาก International Crisis Group นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรพัฒนาระหว่างประเทศนะคะ ที่ระบุค่ะว่ากองกำลังว้าเนี่ยแหละค่ะเป็นกองกำลังที่ผลิตยาเสพติดมากที่สุดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำนะคะ มีการผลิตยาเสพติดคือยาบ้าตั้งแต่ปี 2533 แล้วก็มีการพัฒนาเป็นไอซ์เกิดขึ้นนะคะ โดยมีเหวยเซียกังค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ก็คือเป็นนายทุนในการผลิตยาเสพติดรายใหญ่เหวยเซียกังเขามีการพัฒนาเมืองยอนค่ะ ให้เป็นแหล่งกระจายยาเสพติดรวมถึงแหล่งกระจายยาเสพติดในทั่วพื้นที่ของสามเหลี่ยมทองคำรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นอกจากกระจายไปยังพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามลาวรวมถึงไทยที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะ ยังพบว่าณขณะนี้นะคะ พบว่ามีการกระจายยาเสพติดนะคะ ไปยังชายแดนเมียนมาบังคลาเทศด้วยค่ะ ดิฉันได้มีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์จาก UNODC นะคะพบว่าสถานการณ์การค้ายาเสพติดรวมถึงการผลิตยาเสพติดในปัจจุบันโดยเฉพาะช่วงปีที่ผ่านมานะคะ มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะ องค์กรอาชญากรรมหรือว่าผู้ผลิตยาเสพติดเขาต้องการลดต้นทุนในการผลิตยาเสพติด แต่ว่าต้องการเพิ่มปริมาณยาเสพติดให้มากกว่าเดิมนะคะ เขาได้นำสารเคมีหรือว่าสารสังเคราะห์นั้นที่ไม่ได้อยู่ในความควบคุม มาผลิตเป็นสารตั้งต้น หรือว่าผลิตยาเสพติดเกิดยาเสพติดชนิดใหม่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงมีเยาวชนนั้นเป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ
ในปี 2023 ค่ะพอเราดูสารเคมีที่แต่ละประเทศรายงานมาในภูมิภาคนี้ค่ะว่าเขายึดสารอะไรได้บ้างอะ แทบจะทั้งหมดเลยเป็นสารที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมในระดับโลกคือเป็นถือว่าเป็นสารที่เราจะเห็นว่ากลุ่มที่ผลิตเนี่ย อาจจะมีความการสร้างสรรค์หาวิธีใหม่ๆที่จะสาร ผลิตสาร ตั้งต้นเองคือจะเอาสารเคมีที่ไม่ได้เป็นสารที่ควบคุมอยู่แล้วเป็นการหลีกเลี่ยงอย่างที่บอกคือถ้าเป็นอะไรคือยาบ้ากับยาไอซ์คือหลักๆคือสารที่เป็นสารควบคุมในนั้นคือตัวเมทแอมเฟตามีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราถือว่าเป็นยาเสพติด ทีนี้ ที่ถูกควบคุมคือ เอฟเฟดรีนซูโดเอฟเฟดรีน
อะฮะ
อันเนี้ยหรือว่า P2P สมมติสารสามนี้ก่อน สิ่งที่เขาทำคือแทนที่จะขนพวกเอฟเฟดรีนกับ P2P โดยตรงเลยเขาจะ ขนอย่างอื่นมาที่เอามาผสมเองแล้วก็ผลิตเป็นเอฟเฟดรีนหรือผลิตเป็น P2P ได้
ล่าสุดนะคะมีผลิตยาสังเคราะห์อีกชนิดหนึ่งที่เข้าสู่ตลาดที่เรียกว่าปาร์ตี้อมยิ้มนะคะพบเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา พบว่าอมยิ้มเหล่านี้นะคะมีสารหลายชนิดเช่นคีตามีนหรือว่ายาเค MDMA หรือที่รู้จักกันเรียกว่ายาอีค่ะซึ่งก่อให้เกิดอันตรายจนผู้ใช้นั้นไม่สามารถถูกช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหากได้รับยาเกินขนาดค่ะส่วนแหล่งที่มาของสารเคมีที่ถูกใช้ผลิตเป็นสารตั้งต้นส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชมก็มาทั้งจากจีนแล้วก็อินเดียค่ะ
ที่จะเห็นเส้นทางของจีนนะคะของจีนก็จะมีคือเข้าไปทาง เมียนมาโดยไปแหล่งผลิตโดยตรงก็มีหรือว่าจะเข้าไปทางลาวก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปทางเมียนมาค่ะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักๆค่ะถ้าเป็นของ สารเคมีที่มาจากจีน
แต่ก็พบว่ามาจากอินเดียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วที่พบเจอในปีสองปีที่ผ่านมาคือจากอินเดียมีมากขึ้น
นอกจากพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะในขณะนี้พบว่าเมทแอมเฟตามีนนะคะก็สามารถกระจายไปยังภูมิภาคใกล้เคียงรวมถึงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะคะญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันรวมถึงเกาหลีใต้เป็นต้นนะคะขณะเดียวกันค่ะก็พบว่ามีการกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆอีกมากไม่ว่าจะเป็น แอฟริกาหรือว่าอเมริกาเหนือนะคะนอกจากนี้ค่ะพบว่าจากที่มีการตรวจยึดยาเสพติดล็อตใหญ่ๆในพื้นที่ผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานนะคะขณะนี้พบมีการตรวจยึดในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นยะไข่มันดาเลรวมถึงย่างกุ้งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดทางทะเลนะคะก็ทำให้พบว่านี่เป็นความเชื่อมโยงในการกระจายยาเสพติดผ่านทางทะเลมากยิ่งขึ้นจากรายงานของ UN ที่ระบุนะคะแล้วก็ข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะพบว่าสัดส่วนในการผลิตยาเสพติดของกองกำลังชาติพันธุ์มากยิ่งขึ้นนะคะจากเดิมที่เราพบตราสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นตอง9ก็จะระบุว่าเป็นของกองทัพสหรัฐว้านะคะหรือว่า Y1 บนยาบ้าก็คือกองกำลังโกก้างนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของรัฐฉานแต่ว่าณขณะนี้ในรายงานของ UN ระบุนะคะว่าพบสัญลักษณ์ที่ สื่อไปถึงกองกำลังชาติพันธุ์อื่นๆนะคะนี่ก็เป็นจากประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วงประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาตอนนี้กระโดดขึ้นเป็นประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะคุณพงศทัศน์คะก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ได้ค่ะว่ากองกำลังชาติพันธุ์ที่จากเดิมไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตยาเสพติดอาจจะหันมาผลิตยาเสพติดมากยิ่งขึ้นจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่เพราะว่าต้องการนำเงินนั้นไปสนับสนุนการรบค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อมโยงที่มีนัยสำคัญมากทีเดียวนะครับขอบคุณคุณนริศราครับ